ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เหมือนเคยนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะ พลังงานของท่านนะคะ อันนี้เป็นแรนดอมเนาะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่าน อย่าอิน อย่านอย อย่าเครียดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของท่านและของเรานะคะ เปิดดวงท่านเนาะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก เก้าดาบธาตุลม มิถุน ตุล กุมนะคะ The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราชินีดาบธาตุลม มิถุน ตุล กุม สองคทา ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ The Wheel of Fortune ดูได้ทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟเนาะ เข้ามาฟังเนื้อเรื่องนะคะ ขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ วันนี้เรามีแรนดอมเหมือนเคย รักที่ดีแด่คุณคนเดียวนะคะ บุคคลคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีตัวตนสูงเนาะ เป็นลักษณะเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่ทำงานเดินทางบ่อย อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ เขาไม่ได้อยู่ใกล้เนาะ เขาอาจจะเดินทางรอบโลกไปประเทศนั้นประเทศนี้เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการงานของเขานะคะ ไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่เลยเนี่ย เพราะมันมีไพ่สองคทาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ถือโลกเห็นไหมคะ แสดงว่าเป็นคนที่ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยอยู่กับที่นะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นคนที่มีอีโก้เนาะ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยโรแมนติก ใช้การกระทำมากกว่าคำพูด คำพูดเขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติก เป็นคนปากหนักปากแข็งนะคะ ถ้าบางครั้งบทพูดอะไรอาจจะชอบสั่งออกคำสั่งก็ได้เนาะคำพูดของเขาเนี่ย แต่เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะ ถ้าพูดแล้วก็ทำ แต่ถ้าเขาแบบทำไม่ได้เขาก็จะไม่พูดเนาะ มันเป็นพรหมลิขิตที่คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกันนะคะ อันนี้ทุกกรณีเลยนะ ไม่ว่าเจอกันด้านใด สถานะใดทางใดก็แล้วแต่นะคะ เพราะมันเป็น The Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเป็นพรหมลิขิตที่คุณสองคนได้มาพบได้มาเจอกันนะคะ ตอนนี้เราดูแล้วนะในความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย มันไม่ได้ มันอาจจะแบบว่าห่างไกลกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใคร เพราะว่าเขามีเก้าดาบ เขาอาจจะ คือนอนไม่หลับนะ อาจจะคิดถึงคุณในเวลากลางคืนนะคะ ถึงห่างไกลกันไปแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ได้ คนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใคร เขาก็ยังตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ อยากกลับมาสานความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย ถึงจะห่างไกลกันแค่ไหน เห็นไหมคะ แต่เพียงที่ติดที่ว่าเขามันมีอีโก้ตัวเองในตัวเองสูงเนาะ มันก็แบบว่าทำยังไงได้อะนะ มีอีโก้ เขาก็ต้องลดอีโก้ของเขาให้ได้ตรงนี้ แต่ในเวลากลางคืนหรือว่าเนี่ยเขาจะคิดเขาจะเครียดนะ จริงๆแล้วเขาดูแล้วอะนะ ความรักที่ดีนะเขามีให้คุณคนเดียวนะคะ เขาไม่ได้มีใคร ไงให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ The Fool น่ะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยู่ใกล้คุณ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง อยู่แล้วมีด้วยแล้วมีความสุข เขาชอบในความน่ารักในความสดใสของคุณ เขาอาจจะเป็นคนมีอีโก้ แต่สำหรับคุณนะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะน่ารัก เป็นคนที่แบบสดใสอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากน้อยแค่ไหน คุณก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะนะคะ อยากมีแต่คนอยากอยู่ใกล้คุณเนาะ เนี่ยเขาเครียดเขาคิดถึงคุณมากเลยตอนเนี้ยไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เหมือนไพ่ฤาษีนั่งกอดเข่าอยู่คนเดียวนะคะ นั่งคิดถึงวันวานที่ผ่านมาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สดใสและเริง ผู้หญิงคนนี้นั่งมองดูเห็นไหมคะ เหมือนเขามองดูคุณนะ ไม่ว่าจะห่างไกลกันไปยังไงภาพเขาภาพคุณก็อยู่ในใจเขาเสมอ ความน่ารักของคุณ ความเป็นกันเอง ความ friendly ของคุณน่ะทำให้เขาแบบว่าไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาหาค่ะ ก็ไม่มีใครเหมือนคุณ สามดาบตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเน่ะเหมือนคนอกหักนะคะอกหัก เหมือนมีดดาบ ทิ่มกลางหัวใจของเขานะเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่ ไพ่ข้างบนเหมือน The Strength เหมือนเป็นคนที่แบบ มีอีโก้เนาะไม่ค่อยจะลด ลาวาศอกให้ใครไม่เคยยอมใคร นะคะ แต่ดูแล้วนะเขายอมคุณนะเขายอมคุณคนเดียว แล้วก็มีให้คุณคนเดียวเท่านั้นสำหรับความรักครั้งเนี้ย The Emperor เห็นไหมคะ ไพ่สื่อคนคนนี้เป็นคนที่เป็นผู้นำสูง เป็น The Emperor คือตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ มีหน้าที่ในวงสังคมทุกคนก็ต้องแบบให้ความเคารพให้ความเชื่อถือเขาอ่ะ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงความในใจให้คุณได้รับทราบรับรู้เก็บ เงียบ ไม่บอกแล้วใครจะรู้แล้วคะอันนี้คือเราพูดแทน FC เนาะ คนเรารักกันไม่บอกแล้วใครจะรู้มันไม่มีใครอ่านใจคุณได้หรอก ใช่ไหมคะ จริงปะ คนเรามันนะ ให้มีเซนส์ยังไงก็แล้วแต่ถ้าอีกคนนึงไม่พูดอีกคนนึงเขาก็จะไม่สามารถรับรู้ได้หรอกค่ะ นะคะ โซอันนี้คือไพ่พระนะคะ เขาอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้ แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้คุณใจอ่อนนะคะถ้าเขาทำอะไรไว้ไม่ดีก็ให้คุณให้อภัย หรือว่าไปขอพรว่าขอให้เราเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะคะมันมีไพ่ The Hierophant มันคือเป็นไพ่พระ นะหรืออีกไพ่กรณีหนึ่งไพ่จะสื่อว่าคุณสองคนเป็น ลูกรักแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะที่ได้มาพบได้มาเจอกันน่ะ มันมีไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยใช่ไหม มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาใช่ไหมคะ เป็นพรหมลิขิตที่ท่านสร้างสรรค์ให้คุณ มาเจอกันนะได้มาเรียนรู้ต่อกันและกัน ได้อาจจะได้มาใช้ชีวิต ร่วมกันในเวลาหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้วก็ห่างกันไป นะคะบางคนก็อาจจะตัดจบกันไปหรืออีกบางคนก็ได้แค่มารู้จักเรียนรู้แล้วก็เดิน ไปทำหน้าที่ของกันและกัน แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วท่านก็จะสื่อว่าก็จะต้องหมุนเวียนกลับมาสานต่อในความรักความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าไม่ใช่คู่ มันก็ต่างคนต่างไปใช่ไหมคะมันก็จบมันก็ไม่มีอะไร ก็ถือซะว่าได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ ได้มาเรียนรู้ตัวตนระหว่างกันและกันได้มาเรียนรู้นิสัยใจคอระหว่างกันและกันบางคนใช้ชีวิตคู่กันโดยที่ไม่เคยได้เรียนรู้กันมาก่อนเลย ตอนแรกอะไรมันก็สวยงามใช่ไหมคะ แต่พอใช้ชีวิตคู่กันไปเนาะ และแล้วก็เพิ่งมาเห็นว่าไปกันไม่ได้ มัน ก็แยกกันไปก็มีเยอะ แต่อันนี้เราก็ว่าดีนะ ได้เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าในกรณีที่สามารถจูนกัน ติดอีก แต่ถ้าคู่ที่ว่าไม่สามารถจูนกันติดแล้วอ่ะ คือจบแล้วก็จบเลย มันก็ถือซะว่าเราได้มาเรียนรู้นะว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง ถือซะว่าเป็นครูนะคะ ก็อย่าไปโกรธอย่าไปแค้นเขานะ ถือว่าให้อภัยกัน คือเราอย่ามา ผูก หมายถึงไงคะ ผูกเจ็บผูกใจกันนะคะ ให้มันเหลือแต่ความรักที่ดี เอาไว้ตรงนั้นดีกว่านะคะ เพราะว่า มันอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้เรามีความสุขเนาะ เราคิดบวกเราก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ อันนี้เป็นความ หวังดีด้วยความจริงใจนะคะ So the Magician คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะ เขารู้นะคะ รู้นิสัย รู้จิตใจคุณดี เขาอาจจะ ดู ศึกษานิสัยใจคอของคุณมานานแล้ว จนสามารถรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงก็ได้นะคะ เขาเป็นคนฉลาดเก่ง รอบรู้ทุกด้านนะคะ แล้วเขาก็รู้ดีว่าถ้าเขาเข้ามาหาคุณน่ะ กลับมาครั้งเนี้ย มาขอโอกาสจากคุณน่ะ เขาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ มันติดอยู่ที่ว่าเขาเป็น The Strength เป็นคนที่มีอีโก้แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเขาลดอีโก้ของเขาได้นะ เขาก็รู้ว่าคุณก็คงจะให้อภัยเขา อันนี้เราอ่านตามหน้าไพ่นะคะ 8เหรียญนะคะ เขารู้ดีว่าคุณนะสามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีเขาก็อยู่ได้ คุณเป็นคนที่ขยัน เป็นคนชอบทำงาน เป็นคนที่ มี passion กับการทำงานนะคะ ถึงจะเป็นคนสดใสร่าเริง แต่คุณก็เป็นคนที่ เอาการเอางานนะ เก่งทุกด้านนะคะ ไม่ว่าคิดจะทำอะไร คุณก็คิดถึง อนาคตเสมอนะ อันนี้เขาทราบดี เขาถึงมีความรักอันเนี้ย เป็นความรักที่ดีแด่คุณคนเดียวไงคะ เขารู้ตัวดีว่าเขาไม่สามารถหาใครได้ดีเท่าคุณแล้ว คุณเน่ะเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขา นะคะ แต่อดีตที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะทำอะไรมันไม่ดีกับคุณเยอะ มันอาจจะไม่ได้ทำอะไร ที่ไม่ดีมากมายหรอก แต่เขาอาจจะแบบว่าเขาใช้วิธีที่การศึกษานิสัยใจคอคุณน่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ในการทดสอบ นิสัยใจคอของคุณน่ะ วิธีของเขาอ่ะ คุณอาจจะไม่ มันไม่ work อะนะ มันไม่ work สำหรับคุณ นะคะ เขาทราบดี แต่ คนมีอีโก้ก็รู้ตัวดีว่าทำไปแล้วไงคะ จะทำไงได้เนาะ ก็แบบ ก็ต้องปล่อยให้เวลาให้มันผ่านไปรอให้คุณแบบว่า สบายใจมากกว่านี้หรือรอให้คุณให้โอกาสเขานะมันถึงมีไพ่พระขึ้นมา ใช่ไหมคะ เขาขอเวลาหยุดเวลาให้คุณให้อภัยเขา ราชาเหรียญเห็นไหมคะไพ่เล่าเรื่องได้ต่อเนื่องนะถ้าคุณให้โอกาสเขาก็จะกลับมาขอโอกาสนะคะจะเอาความรักที่มั่นคงความรัก ที่ดีแด่คุณคนเดียวมามอบให้คุณคนเดียวเหมือนตามคอนเทนต์ที่เราบอก นะคะ ไพ่เล่าเรื่องได้ต่อเนื่องมากนะคะ นะขอให้คุณรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะขอให้คนคนนั้นกลับตัวกลับใจ ได้จริงๆนะคะ ราชาถ้วยนะจากคนแข็งกระด้างนะคะอาจจะแบบว่าไม่ค่อยพูดอ่อนโยนอ่ะมันเป็นไพ่ ใบแรกเห็นไหมคะราชินีดาบ กลายมาเป็นราชาถ้วยกลายเป็นคนรักที่อ่อนโยน นะอ่อนหวานอาจจะกลับมาดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่าเดิม มาให้เวลากับคุณมากกว่าเดิมนะคะหรือว่า ปรับปรุงตัวเอง จากคนอีโก้ลดอีโก้ตัวตนอัตราตัวตนตัวเองนะคะ บางครั้งมันอีโก้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้หรอกในด้านความรักนะคะคนเรารักกันมันมีอีโก้ไปมันก็ไม่ใช่นะคะ เนาะ รักก็คือรัก สองถ้วยว้าวเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะคุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเนาะ มีหน้าล่ะมันถึงมีไพ่ The Wheel of Fortune มันไม่สามารถตัดขาดตัดจบกันได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่สองถ้วยมันเป็นไพ่เนื้อคู่และไพ่สำรับนี้นะคะ หัวหน้าชื่อเขาคือเป็นไพ่คู่บุญคู่บารมีกันนะคะ ถ้าอยู่แล้วจะส่งเสริมกันน่ะในด้านการงานอยู่ด้วยกันแล้วเงินทองมากมาย คืออาจจะไม่ได้ว่าร่ำรวยมากมายแต่เป็นคู่บุญคู่บารมีเข้าใจกัน คือ รู้ใจกันนะคะเพราะว่าดูแลศึกษาในใจคอกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะ แล้วก็อยู่กันก็ช่วยกันทำมาหากินสนับสนุนส่งเสริมกันด้วย8ถ้วยเห็นไหมคะถึงจะมีการเดินจากไปนะแต่การเดินจากไปของเขาก็คือ กลับไปเพื่อที่จะไปสร้างอนาคตแล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เห็นไหมคะไพ่เล่าเรื่องสืบต่อเนื่อง คือเดินออกไปไปสร้างอนาคตแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่มาเป็นครอบครัวเห็นไหมคะ กลับมาแต่งงานมาเป็นครอบครัวหรือมาอยู่ด้วยกันนะคะ10ถ้วย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ไพ่จะสื่อว่าคุณอะ เป็นคนรักที่ดี นะคะเขาจะกลับมาเป็นรักที่ดีแต่คุณคนเดียวเนาะมาสร้างอนาคตสร้างครอบครัว มารวมตัวกันกับคุณถ้าอดีตที่ผ่าน ก็ขอให้มันผ่านไป ขอให้ลืมเรื่องราวที่เคยทำอะไรไว้ดีหรือไม่ดีก็ขอให้มันจบไป นะคะโอเค เราจะเปิดไพ่ Love and Romance เสริมให้นะคะ เนี่ยว่าเขา จะเป็นยังไงต่อคะในความรักระหว่างคุณและเขา ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก เขาบอกว่าลาก่อนนะคะ อ๋อไพ่ใบที่สองกับความก้าวร้าวนะคะ ไพ่ใบที่สามการแยกทาง โอเค เขาบอกว่า ลาก่อนนะกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ก้าวร้าวสิ่งที่ passive aggressive สิ่งที่แบบ ไม่ดีแล้วก็ได้มีการแยกย้ายกันไปนะคะ separation นะคะแยกย้ายกันไปแล้วจะมี new love ใหม่นะคะ new love ใหม่นี่ คืออาจจะเป็นรักใหม่เขาอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขานะคะ เป็นแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาที่เป็นคนไม่ดีเป็นคนรักไม่ดีนะคะ แล้วก็ เห็นไหมไพ่ใบสุดท้ายนะคะกลับมามี passion เพราะเขายังมีความหลงใหลกับคุณ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะจากคนไม่ดีเป็นคนรักที่ไม่ดีอาจจะเคยก้าวร้าวกับคุณนะคะ หรือเป็นคนที่แข็งกระด้าง เนี่ย goodbye มันก็เลยทำให้คุณสองคนได้มีการแยกทางกันไปนะคะ แล้วเห็นไหมสองใบสุดท้ายคือ ได้เจอรักใหม่ เป็นความรักที่มีการหลงใหลมี passion ต่อกัน นะคะ ในกรณีที่ว่าคนรักเก่าแยกย้ายกันไป นะคะเขาก็จะกลับมาเป็นคนใหม่นะคะเป็นรักที่ดีต่อกันและกัน หรืออีกกรณีหนึ่งคนที่ว่ารักเก่าตัดจบไม่เอาแล้วคุณก็จะได้พบรักใหม่นะคะเป็นรักที่มีความสุขและโรแมนติกนะคะเป็นรักที่เจอกันแล้วหลงไหลต่อกันนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอคนรักที่ใช่ เจอคนรักที่จริงและจริงใจกับคุณนะคะ และเราหวังว่าขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะรักนะคะบ๊ายบาย